สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ อะไรที่ตั้งใจไว้อะไรที่ตั้งเป้าไว้แล้วก็ทำงานสะสมผลงานมานะเข้าเป้า ถือว่ามีข่าวดีมีโยกมีย้าย มีการขยับเขยื้อนในเรื่องของตำแหน่งเข้ามาด้วยค่ะ หรือถ้าเป็นผลงานสะสมนะ ก็วันนี้ยอดถึงละกันนะคะสำหรับพวกที่ทำงานเป็นทีมหรือว่าเป็นหัวหน้าเกี่ยวกับ marketing ต่างๆ เข้าเป้าจ้ะโชคดีจ้ะของการเงินเนี่ยถ้าตั้งใจไว้นะเล็งเอาไว้แล้วแหละว่ายอดเนี้ยเราต้องได้งั้นก็ได้สมใจหรือว่าเราลงทุนอะไรไปแล้วจะได้ผลกำไรกลับมาตามที่ตั้งใจเลยถือว่ายินดีด้วยสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะความรักที่เข้ามานะคะก็ถึงบอกว่าช่วงนี้เนาะถ้าคุยกันอยู่คนนี้เราเอาจริงแล้วแหละดังนั้นความชัดเจนมันเกิดขึ้นคือเขาก็เห็นในเรื่องของการเขาเรียกอะไรนะไปมาหาสู่หรือว่าเราก็เสมอต้นเสมอปลายนี่แหละในความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ยถ้าคนกำลังคบหาอยู่มีการ up level พาเข้าวงเข้าบ้านผู้ใหญ่ก็เห็นดีเห็นชอบด้วยมีโอกาสมีข่าวดีสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่เนาะเล็งไว้อะอย่าเล็งอย่างเดียวเดินเข้าไปคุย เดินเข้าไปอย่างเพื่อนก่อนก็ได้มันจะได้มีการพัฒนาซึ่งมีโอกาสพัฒนาสูงอย่าใช้วิธีเล็งอย่างเดียวนะจ๊ะเพราะว่าคนนี้ถามว่าเขารู้สึกไหมคนมานั่งมองมองมาเฉียวไปเฉียวมาเขาบอกเมื่อไหร่จะเริ่มคุยเป็นเรื่องเป็นราวทันทีงั้นงวดนี้ชอบใครคุยกันให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจะมีการพัฒนาละกันค่ะในเรื่องของสุขภาพระวังในเรื่องของระบบลมนะคะช่วงนี้อย่างที่บอกแหละปีใหม่ตรุษจีนกินแล้วไม่ค่อยย่อยกรดไหลย้อนกระเพาะอาหารกินแล้วท้องอืดท้องเฟ้อนะช่วงนี้ระบบลมมีปัญหาสายตามีปัญหาแล้วช่วงนี้คอกับไหล่อะหนักๆเลยแหละพวกเส้นเอ็นต่างๆแล้วก็นิ้วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนวันจันทร์นะช่วงนี้มันมีความรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรตามใจตัวเองมากขึ้นแล้วในเรื่องของงานนะมันติดเบื่อเบื่อนิดนึงพอมันเบื่อแล้วไงเบื่อมันก็เซ็งสิไม่ค่อยอยากไปอยากอยู่นิ่งๆอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งแล้วไม่อยากไปทำงานแล้วช่วงนี้มันเหมือนอยากอยู่กับตัวเองด้วยดังนั้นในเรื่องของการงานมันก็เลยส่งผลนิดนึงว่าทำไปตามน้ำอ่ะเพราะว่ามันเบื่อ ดังนั้นในเรื่องของการขยับขยายใดๆยังไม่ค่อยมีอะไรเข้ามา ยกเว้นเสียว่าถ้าใครทำเกี่ยวกับในเรื่องของความสวยงามเนาะ connection จะได้ดังนั้นถ้าถามว่าคนวันจันทร์ก็ไม่ได้เสียเลยทั้งหมดนะคะจะมีในเรื่องของการลื่นไหลของในเรื่องของ connection เข้ามาดังนั้นใครที่อยู่ในระหว่างของการทำงานแล้วรู้สึกว่า ต้องไปพบไปเจออย่างเงี้ยครูบอกว่าให้ออกไปพบเจอผู้คนใหม่ๆบ้างเราจะได้ connection กลับมาเป็นสีสันในชีวิตส่วนงานเดิมมันเบื่อๆก็ทำไปก่อนลูกอย่าเพิ่งออกนะคะอย่าใจเร็วค่ะของการเงินน่ะโอ้โหพอเบื่อแล้วมันเป็นไงล่ะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไงกิน กินเน้นๆแล้วก็ชาบูรวมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมเนาะเพราะว่าอันนั้นคือสิ่งเดียวที่ทำให้มีชีวิตอยู่ได้เพราะว่าพอมันเบื่อแล้วไงช็อปเยอะไปหน่อยนะคะระวังมันจะช็อตปลายเดือนเนาะแล้วรวมทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเข้ามาใครที่มีบ้านมีคอนโดให้ระวังในเรื่องของระบบน้ำรั่วน้ำไหลด้วยค่ะ เรื่องของความรักนะคะช่วงนี้มันก็พลิ้วไหวนะ ระวังคนที่เข้ามาเนี่ยมองในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยทีนี้ในเรื่องของผลประโยชน์มันมีเข้ามาในลักษณะถึงเนื้อถึงตัวให้ระวังคนที่แบบว่า หวังที่จะมีอะไรเนี่ยแหละงั้นให้ระวังเพราะว่าอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่ร้อยแต่มันถูกจริตกันในเรื่องของความรู้สึกครูยังบอกว่าถ้ายังเป็นพวกรักสนุกอยู่ให้ระวังนะคะอาจจะมีพลาดพลั้งได้ส่วนคนที่อยู่ในระหว่างของที่เป็นแฟนกันไปแล้วอันนี้คนเป็นแฟนกันไปแล้วช่วงนี้นะ ออดอ้อนกันดีหอมหอมกอดกอดกันตลอดเวลาถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการเติมเต็มให้กันและกันนะคะเรื่องของสุขภาพให้ระวังในเรื่องของระบบน้ำมีอะไรบ้างในเรื่องของความดันคอเลสเตอรอลเนาะช่วงนี้กินเยอะระวังเรื่องคอเลสเตอรอลตามมาด้วยรวมทั้งในเรื่องของกระเพาะอาหารกินน้ำน้อยผิวแห้งด้วยค่ะ การงานของคนวันอังคารนะคะ ที่ผ่านมามันอาจจะแบบหลายๆตั้งแต่โควิดเนาะ มีปัญหาอันนี้ขอแสดงความกับคนวันอังคาร ได้ต่อยอดได้เริ่มต้นใหม่ได้งานดีๆแล้วก็มีโอกาสทำได้ยาวๆเลยเอาช่วงระยะสั้นของตรงนี้ก่อนนับตั้งแต่อาทิตย์เนี้ยไปอีก6เดือนเลยครูให้6เดือนเลยว่างานเนี่ยโอ้โห มาแน่นๆแล้วก็งานเป็นงวดนะงานเป็นงวดงวดเหมือนทำโปรเจกต์นี้จบมีโปรเจกต์ต่อเนื่องตลอด connection นี้มาแบบแสงสว่างสว่างไสวแล้วเราก็เอาอยู่เสียด้วยสิดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับคนวันอังคารดีใจด้วยค่ะในเรื่องของการเงินอย่างที่บอกแหละคนวันอังคารจะทำงานในลักษณะทำแล้วจบทำแล้วจบเงินจึงได้มาเป็นงวดงวดแต่มันเป็นงวดที่เรารู้สึกว่าเราก็ happy อ่ะมีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนาะที่เข้ามาเนี่ยเขาก็บอกว่าคือพอได้ทำงานใหม่ที่ใหม่เป็นไงล่ะ แหมมันก็แบบสีสันสวยงามมีคนใหม่ๆเข้ามาพูดคุยอยู่ในระหว่างของการเริ่มต้นได้คุยกันครูมองว่าถ้าสมมุติว่าได้ปรับเปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่หรือโยกย้ายสถานที่ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้เจอคนใหม่สังคมใหม่ๆเข้ามานะคะที่ผ่านมามันแห้งแล้งเหลือเกินโดดเดี่ยวเหลือเกินเนาะไม่มีแฟนเข้ามาคราวนี้ไม่เกิน6เดือนมันต้องมีคนคุยแน่ๆแล้วก็สามารถพัฒนาและต่อยอดไปด้วยกันสำหรับคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วช่วงนี้มันก็แฮปปี้อย่างที่บอกแหละ มันอาจจะแบบนิ่งๆกันมานานพอมันมีเงินมาเนี่ยมันก็สามารถพากินพาเที่ยวได้มัน happy มากขึ้นเติมเต็มในชีวิตให้กันดีขึ้นส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะในเรื่องของสุขภาพเองช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของสายตาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนสายตาแล้วก็ในเรื่องของระบบย่อยไม่ค่อยโอเคค่ะ
สุขภาพครับ
สำหรับคนวันพุธแหมถ้าเดือนไหนเนี่ยคนวันไหนดีเนี่ยเขาก็จะดีอยู่ตลอดแหละสำหรับคนวันพุธเองนะคะเขาบอกว่าบางทีเราอาจจะแบบในเรื่องของการงานเนี่ยเข้าไปพบหาไปพบกับผู้ใหญ่บ้างทีนี้พอไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ป่ะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้งานเพิ่มเติมมาซึ่งในงานเพิ่มเติมเนี่ยมันมีโอกาสได้ในลักษณะของ connection และชื่อเสียงกลับมาด้วยสิดังนั้นอะไรที่ คิดว่ามันยังไม่สำเร็จในเรื่องของการงานให้เข้าพบผู้ใหญ่ถือว่าจะได้ความสำเร็จกลับมารวมทั้ง connection ดีๆค่ะในเรื่องของการเงินช่วงนี้ไปไหว้ขอพรเลยเห็นไหมมีพญานาคด้วยสิดังนั้นมีโอกาสไปทำบุญก่อนอย่าเพิ่งไปขออย่างเดียวนะคะเพราะว่าในสายของครูเองเนี่ยครูจะเน้นในเรื่องของสายขาวมากกว่าก็คือ1ไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ถ้าอยากจะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาบุญที่ตัวเองปฏิบัติเองสวดมนต์เองนั่งสมาธิเองเป็นน้อมนำบุญแล้วให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวจะส่งผลในเรื่องของการเงินเรื่องโชคลาภเข้ามาค่ะ ในเรื่องของความรักอ่ะเขาบอกว่าถ้ารักเขาจริงอ่ะก็เข้าตามตอกออกตามประตูเพราะว่าผู้ใหญ่เองอ่ะเขาก็รออยู่แหละว่าเมื่อไหร่จะเข้ามาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวสำหรับคนที่คบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้ข่าวดีเป็นมงคลค่ะผู้ใหญ่เขาพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนผมมีเงินเท่านี้นะแม่แต่ผมก็อยากจะทำอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวผู้ใหญ่บอกไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดการให้ดังนั้นน่ะพาเข้าตามตอกออกตามประตูติดขัดตรงไหนบอกผู้ใหญ่ไปตามตรงเขารักคนที่เขาเรียกเลยนะทำตามคำพูดและให้เกียรติลูกสาวเขาหรือลูกชายเขาก็เข้าไปคุยกันค่ะถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเขาก็บอกว่า ว่างอ่ะก็ไปเยี่ยมเยียนกันบ้างไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาเนาะทางฝ่ายเราเราก็พาแฟนเราไปมันจะทำให้อาจจะได้ สิ่งดีๆกลับมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมรดกไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินที่ดงที่ดินนะคะสำหรับคนที่มีบ้านต่างจังหวัดแล้วใครที่มีคู่ต่างจังหวัดแล้วมีที่ดินนะมีข่าวดีในเรื่องของการแบ่งอย่างชัดเจนเราอาจจะได้เป็นในเรื่องของ สมบัติหรือมรดกกลับมาด้วยค่ะ
เรื่องสุข
ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังในเรื่องของลำไส้ติดเชื้อหรือกระเพาะ เขาเรียกอะไรนะกระเพาะอาหารอักเสบแล้วก็ช่วงนี้เองอ่ะนั่งแล้วก็มันก็มีกรดไหลย้อนระบบลำไส้มีปัญหาบ้างท้องเสียบ่อยอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นคนวันพุธช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของ ระบบทางเดินอาหารค่ะ ในเรื่องของคนวันพฤหัสก็ถือว่าเป็นไพ่อีกใบหนึ่งเนาะที่มีความโชคดีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในวีคนี้นะคะคนวันพฤหัสเนี่ยเสนอโปรเจกต์ไปผู้ใหญ่อนุมัติเพราะว่าเขาเชื่อมือ เขาเรียกว่าเชื่อมือแหละเสนออะไรไปสำเร็จหมดแล้วก็เอกสารสัญญาเนื่องจากเราเป็นคนเก่งและเรามีความพร้อมในเรื่องของข้อมูลต่างๆผู้ใหญ่จึงผ่านได้โดยง่ายดังนั้นถ้าถามว่าคิดอยากจะทำอะไรหรือมีการโยกย้ายผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินที่เข้ามาถ้าเกิดสมมุติว่าช่วงนี้ถ้าอยากจะทำอะไรให้ลงทุนในลักษณะของเกี่ยวกับต่างประเทศเข้ามาด้วยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของระยะสั้น 3-6 เดือนดังนั้นคนวันพฤหัสช่วงนี้เป็นช่วงที่เราศึกษาหาข้อมูลมาสักระยะและ พอในช่วงนี้บอกได้เลยว่าลงทุนได้เลยประสบความสำเร็จและลงทุนน้อยได้เงินก้อนใหญ่เนาะ ต้องเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนนะคะแต่เป็นระยะสั้นอย่าโลภนะคะเอาพอประมาณนะคะ
เรื่องความ
ในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะเขาบอกว่าจริงๆคนวันพฤหัสมีมาตรฐานสูง เลือกเยอะ แล้วก็ต้องมองในเรื่องของต่อยอดได้ด้วยดังนั้นในวันนี้ถ้าถามว่าเราคุยคบหากันอยู่บางครั้งเองเราลดเลเวลเราลงมั่งได้ไหมมันจะได้มีความเรื่องของความรู้สึกเข้ามาเติมเต็มกันในเรื่องของความรักเพราะบางคนเนี่ยบางทีมองเป็นในเรื่องของความจุกจิกเสียเยอะไปมองในเรื่องของต้องได้หรือมองเป็นการลงทุนในเรื่องของความรักครูมองว่าไม่ใช่ให้มองในเรื่องของความรู้สึกเป็นตัวตั้งบ้างในช่วงวีคนี้นะมันจะทำให้ความสัมพันธ์นะมันดีขึ้นหัดเอาอกเอาใจดูแลกันบ้างส่วนสำหรับคนที่ไม่มีคู่เองเนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของคนที่เข้ามาแต่ก็ยังคงเข้ามาในลักษณะของ connection และการต่อยอดก็ลองคบหาดูเรียนรู้กันไปค่ะสามารถพัฒนาได้ค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพเองก็ออฟฟิศซินโดรมเลยสำหรับคนวันพฤหัสเป็นคนคิดมากคิดเยอะ
สุขภาพ
นอนไม่ค่อยหลับถ้าแผนอะไรมันยังไม่สำเร็จตามเป้าใช่ไหม มันก็จะมีในเรื่องของความดันคอเลสเตอรอลเบาหวาน คนหนุ่มสาวสมัยนี้ไม่ใช่ไม่เป็นโรคแบบนี้นะ ก็เป็นหมดด้วยแหละ ให้ระวังในเรื่องของสายตาแล้วก็กินนอนไม่ค่อยเป็นเวลาผิวแห้งกินน้ำน้อยด้วยจ้า ในเรื่องของคนวันศุกร์นะคะ อาทิตย์ที่แล้วก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าครูให้กำลังใจสำหรับคนวันศุกร์ในวีคนี้ละกัน คนวันศุกร์ในวีคนี้เขาบอกว่าทำใจต่อไป ทำใจต่อไปบอก เดี๋ยวมาถามครูบอกครูมันทำใจมาปีที่แล้วแล้วมันต้องทำต่ออยู่ทำอีกหน่อยลูกครูเป็นกำลังใจให้เนาะในเรื่องของงานอ่ะมันยังคงทรงๆอยู่ มันอาจจะไม่หวือหวาเหมือนคนวันอื่นเขาอ่ะแต่ว่าเราก็ถือว่าเรารับได้อ่ะเรารับเท่าที่เรารับไหวดังนั้นทำตามหน้างานไปก่อนยังไม่ต้องขยับอะไรมากมายทำใจ ในเรื่องของการเงินที่เข้ามาอย่างที่บอกแหละพองานมันรู้สึกว่าทรงๆนิ่งๆใช่ไหมงานกับเงินมันจะเกี่ยวข้องกันแต่ว่าพอเรารู้อะทิศทางที่ผ่านมามันประมาณนี้ใช่ไหมในเรื่องของการเงินเราจึง balance ได้แต่ไม่เหลือเอาเป็นว่าภาระมันเยอะอยู่ทีนี้พอภาระเยอะอยู่ก็พอจะ support ได้แต่ว่าเราก็ต้อง เบ็ดเขาเรียกอะไรนะกระเม็ดกระแหม่ด้วยนะมันถึงจะพอเหลืออยู่งั้นอดทนอีกสักหน่อยน่าจะมีอะไรดีๆนะไม่มีใครแบบว่าไม่ดีทั้งหมดหรอกมันต้องมีขึ้นมีลงไงแต่ว่าช่วงนี้เราลงอยู่แต่เราประคับประคองได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะเขาก็บอกว่า อารมณ์มันไม่ค่อยนิ่ง อารมณ์มันนิ่งอยู่ก็จริงอ่ะก็คือนิ่งแบบไม่คุยกันอ่ะ เพราะว่าเรารู้ว่าคุยแล้วมันมีปัญหาไง แต่ทีเนี้ยถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังแรงอยู่อ่ะนิ่งดีแล้วค่ะดังนั้นคนที่อยู่บ้านเดียวกันนะถ้าช่วงนี้เรายังรู้สึกว่า มันยังมีอะไรค้างคาใจอยู่จริงๆช่วงนี้มันก็ถือว่า มันเป็นโอกาสเหมาะนะวันวาเลนไทน์ด้วยใช่ปะหาเรื่องไปกินข้าวกันมันจะได้ลด pressure ในใจสำหรับคนมีคู่แล้วก็ลองคิดดูว่าที่ผ่านมาเนี่ย คนนี้เขาก็ดีกับเรามาตลอดแต่เราอาจจะแบบปลีกวิเวกมากขึ้นเนื่องจากว่าเราอาจจะมี ปัญหาเรื่องงานมันไม่มีอารมณ์โรแมนติกอะ ดังนั้นหาเวลาให้กันบ้างเติมเต็มให้กันบ้างเขาเคยชอบกินอะไรซื้อไปฝากเขาบ้างมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นสำหรับคนที่ไม่มีแฟนเนี่ยนะ วันนี้ยังรับผิดชอบตัวเองไม่ค่อยจะได้เลยภาระก็เยอะ ช่วงนี้ยัง ไม่สนใจใครอ่ะยังนิ่งๆไปก่อนดังนั้นคนวันศุกร์เองเนี่ยอยู่เฉยไม่ใช่ไม่มีใครเข้ามานะแต่รับผิดชอบใครยังไม่ไหวในช่วงนี้เท่านั้นแหละแต่เอาไว้คุยเป็นเพื่อนได้ไหมเอาไว้เป็นเยียวยาใจพอแก้เหงาแต่ณในช่วงขณะนี้เองไม่อยากวุ่นวายกับใครรำคาญมีความรำคาญเป็นเบอร์หนึ่งก็นิ่งๆไปลูกในเรื่องของสุขภาพเองเข่า มีปัญหาแน่ๆ ข้อเท้าแพลงบ้าง ระบบหายใจมีปัญหากรดไหลย้อนภูมิแพ้ค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะ สำหรับคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์งานเก่ายังคงแน่นๆอยู่ แล้วก็เป็นงานในลักษณะแก้ไขปัญหาวางแผน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นงานเก่าที่เราพับโปรเจกต์ไปแล้วนะ ครูบอกว่าไปเอาโปรเจกต์เก่าลองมาปัดฝุ่นใหม่ แล้วใส่ความอัปเดตให้มันทันสมัยในยุคตอนนี้นะ ถือว่าตอบโจทย์แล้วเสนอใหม่ มันจะทำให้ได้รับการยอมรับ คือที่ผ่านมามันจะมีโปรเจกต์ที่เรารู้สึกว่าเสนอไปแล้วมันตกไปลองไปค้นดูว่ามัน in trend ในช่วงนี้พอดี ดังนั้นอาจจะได้งานเก่ามาพัฒนาใหม่ หรือคนที่ทำงานอยู่แล้วเนาะ อาจจะต้องเข้าไปวางแผน วางระบบระเบียบใหม่กับในหน่วยงานเก่าที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้พัฒนา อาจจะต้องไปใส่ไฮเทคโนโลยี เพิ่มนวัตกรรมใหม่ให้กับหน่วยงานนี้ มันเลยทำให้เราทั้งต้องรับผิดชอบ2งานในเวลาเดียวกัน ดังนั้นทั้งเก่าและใหม่เข้ามือ แต่ถามว่าตอบโจทย์ปะ ก็ตอบโจทย์อยู่นะ เพราะมันเป็นผลงานที่เรามีความสามารถ แล้วก็มีฝีมืออยู่แล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จึงเชื่อมือ ให้เราไปวางแผนหรือพัฒนาในอันเก่า เอามาทำให้มันดูดีขึ้น หรือบางคนเขาเรียกว่าอะไรนะ รีแบรนด์ใหม่ใช่ไหม ประมาณนี้ละค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ มีในเรื่องของอาจจะเสียเงินเรื่องบ้านครูบอกเลยว่า ให้ไปเสียเงินในเรื่องบ้านซะ เช่น รีโนเวทบ้านใหม่ หรือมีการจะซ่อมแซมเกี่ยวกับในเรื่องของพื้นมีปัญหาระบบท่อประปา น้ำหยดน้ำรั่วน้ำไหลนะคะ เสียเงินเรื่องบ้านไปเลย จะได้ไม่ต้องเสียอย่างอื่น ส่วนถามว่าจะมีคนเก่าๆนะ ที่หายไปเนี่ย return กลับมา ยืมเงินอีกลูก อย่าสงสารนะ เพราะเขาไม่เคยคิดจะคืนตั้งแต่รอบแรกแหละ ดังนั้นเดี๋ยวจะมีคนเก่าญาติสนิทมิตรสหายที่สนิทชิดเชื้อกันมายืมเงิน ดังนั้นถ้าลูกคิดว่าลูกไม่ลำบากนะคะ ให้เขายืมเท่าที่เรารู้สึกว่าเป็นหนี้ศูนย์ละกัน จะได้ไม่เหนื่อยใจ ส่วนใครให้ยืมไปแล้ว ไม่มีใครคิดจะคืนลูกทำใจ ในเรื่องของความรักเขาบอกว่าไง เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนเก่ากลับมาด้วย ดังนั้นในเรื่องของเขาจะกลับมาในลักษณะขอความช่วยเหลือละกัน ดังนั้นถ้าถามว่าเราช่วยได้เราก็ช่วยไป เอาถือว่ามันเป็นคนคุ้นเคยที่เรารู้สึกว่า จะได้แบบ ผ่านๆไปเนาะ ดังนั้นถ้าอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับความรักจะมีคนเก่า return ส่วนคนที่อยู่กันมาเนี่ยเขาก็บอกว่าบางครั้งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดมั่งสวนกันไปสวนกันมา บางทีเราอะยอมมั่ง อย่าเอาเวลาของความสุขที่มันมีเวลาให้กันเพียงน้อยนิดไปมัวแต่ทะเลาะกันนั้นระวังคำพูดจ้า เรื่องของสุขภาพมีปัญหาทุกช่องเลย ช่องปาก ปากมดลูกผู้ชายเองอาจจะแบบปลายอวัยวะเพศมีปัญหาอักเสบติดเชื้อเนาะหรืออาจจะโดนคลิปได้นะแล้วก็ต้องรักษาตรงนี้หน่อยในเรื่องของความสะอาดแล้วก็บางคนอาจจะมีโรคเก่ากำเริบไม่ว่าเคยเป็นภูมิแพ้ก็กลับมาหรือคนเคยเป็นกรดไหลย้อนหายไปสักพักแล้วช่วงนี้กินเยอะเป็นอีกแล้วจ้างั้นโรคเก่ากำเริบจ้ะ